สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้กิจกรรมมีอะไรบ้างให้น่าตื่นเต้น ฝากมาลุ้นกันหน่อย ถ้าแมวเราได้เดินมาตรงนี้จะชอบแวะเดินมาดมขี้ไก่ แต่ละตัวก็เล็งหาพื้นที่ที่จะเล่น และเจ้าเสี่ยเอ้ยคือกระโดดขึ้นไปเนอะ แต่แรกเราก็งงว่าเออเขาปีนขึ้นไปทำไม ก็คิดว่าเออน่าจะแบบปีนไปนั่งเล่น แต่ว่ามันมีแดดนะ แดดค่อนข้างแรงด้วย และดูอย่างไปเป็นตัวอย่างนี่ อ้าว เฮ้ยฟูเล่นที่เบอร์นี่ เนี่ยเรื่องสำคัญไม่ได้กระทบแค่อ้ายคนเดียว ไปกระทบไปด้วย เออระวังเรียกมาก่อน เดี๋ยวตีกันอีกเหมือนวันนั้น เอาจริงจากเหตุการณ์ในวันนั้น ทุกวันนี้ไม่ค่อยไว้ใจแมวตัวเองเท่าไหร่ ติโทมันก็จะแม่นมาโพดโพมักม่วงมักแตงแท้ เอา อันนั้นก็ขึ้นกกมะพร้าว และอันนี้ก็คือดูความสีหูสีตา มันคันอะไรขนาดนั้น อันนี้เขาเรียกหลังคากระเบื้อง ป้าถามความแหลมคม ไอ้ส่วนตรงแหลมมันก็แหลม ไอ้ส่วนตรงมันบาดได้ มันก็น่าจะบาดได้แหละ เออ โอ้โห ในสีหูสีตาไม่ดูตาม้าตาเรือเลย ดูไปดูมารู้สึกคันแข้วก็เลยบอก เออ เออ เอาหัวมาเดี๋ยวจะเกาให้เนาะ พอเราจะเกาให้เอาหัวมุดหนี ก็ประมาณว่ามันไม่ถูกใจเท่ากับทำเอง ความหวังดีของเราสารกลัวมันบาดแก แกเลยไม่กลัวมันบาดเลย หมดมุมนู้นไปมุมนี้ โอ้ดีเนาะ เป็นแมวหลายมุมดี เออที่จากตัวขาวๆตอนนี้ไม่ได้ขาวขนาดนั้นนะ มันน่าจับ เอออาบน้ำมากเลย สักวันมันต้องมาแหละ ได้อาบแน่นอน เผลอๆ เผลอๆ ก็จะวิ่งใส่เขาอย่างเดียวเลย เจ้าเสี่ยฟูเนี่ย ในขณะที่เราวุ่นวายกันอยู่ข้างล่าง เจ้าชายเย็นนะรอกินข้าวอยู่ข้างบน เห็นไหม เห็นขาไหม ยกขาแล้วค่ะ เจ็บขาอีกแล้ว เป็นแมวที่ขยันเจ็บมากเลย น้องเป็นแมวจรที่สู้ชีวิต ชีวิตกะสู้กลับ ไม่รู้จะเจ็บข้างไหนละ ข้างนั้นก็เจ็บ ข้างนี้ก็เจ็บ เลือกข้างเจ็บไม่ถูก วันนี้ให้ข้าวกินไป ตอนแรกกินหนึ่งช้อนไม่พอค่ะ กินสองช้อน สามช้อนกว่านู้น คือวันนี้เจ้าชายเย็นแบบกินข้าวเยอะมาก ตัดภาพมาที่บรรยากาศยามเย็น ตอนแรกมันไม่มีอะไรหรอก อยู่ดีๆแม่บอกว่าให้ไปลากถ่านมาไว้ตรงนี้ แล้วตัวนี้ก็กระโดดขึ้นมา แม่ถามว่าทำไมแมวเราถึงตัวดำคือลือ ไม่ต้องแปลกใจค่ะ ดูสภาพ โอ้โห เอาหัวคลุกถุงถ่านแล้ว นี่บอกเลยค่ะ จะมาว่าบ้านเราไม่เอาถ่านไม่ได้นะ นี่ดูเป็นกระสอบเลย ไม่เอาได้ไง แมวยังกอดไว้เนี่ย เจ้าเสี่ยฟูมีความสุขหลายจนถีบถุงน้ำยายาจนซี้หน้าว่า อย่าเฮ็ดเหี่ยเด้อ เฮ็ดเหี่ยเจ้าตายแน่นอน เออ ไม่ได้หมายถึงแมว หมายถึงนายเจ้าน่ะโดนแน่นอน นอนขาซี้ปังง่างม่วนกรุบไม่ส่วนใครเลย โอ้ย เหมือนมือฟูติด มือฟูติดถุงถ่าน มือน่ะพอทน แต่หน้าน่ะครึ่งหนึ่งแล้ว และไม่อยากจะเชื่อถุงถ่านถุงเดียวพาอลเวงมากเลย ไม่ว่าจะเป็นแม่ยันคน ยันคนยันแมว แม่ก็ติดเต็มหน้าเต็มมือ ล่าสุดแมวเอามาติดเสื้อผ้า หาผ้าเช็ดแทบบ่ทัน ก็เลยว่าแม่ไปเอามาให้แน่ ลูกที่ดีคือลูก น่ารักแบบเรา ไม่ใช่ คือแม่จะลุกไปอยู่แล้วก็เลยไหว้วานเอามาให้เฉยๆ และถ่านที่เอามาตั้งโดไว้ตรงนี้ก็คือจะเอามาแยกอันเล็กอันน้อยอันใหญ่ แรกก็คิดว่าเจ้าเสี่ยฟูหนักแล้วนะ แต่ดูไปดูมา หึ ไม่ใช่ เจ้าเสี่ยเออหนักกว่า พอนางเล่นไปนอนทับเศษดำๆที่มันตกลงมา และนางไปนอนทับ และทีนี้มันเป็นฝอยแล้วไงทุกคน มันติดตัวง่ายมากยิ่งกว่า ไม่รู้จะแล่นคุบใครก่อนแล้วตอนเนี้ย แต่ก็โชคดีที่ไปนั้นเป็นผู้รู้เดินผ่านไปแบบไวๆ ไม่เป็นไรเรียกมาใหม่ก็ได้ กองขนาดนี้สนใจอยากจะนั่งเล่นสไลเดอร์แมวไหม กระดูกสันหลังเรายังอยู่ดีปะเนี่ย ไปลักและดูออกแม่ แต่รีบไปเชียวนะ ปาติโทแม่นางเจ้าก็จะไม่อึดมองอยู่บ้านนั้นพุ้นเนาะ แต่รู้ว่ามันนั่งได้นี่ไม่เคยแผ่วเลย ขึ้นเอาขึ้นเอา แม่บอกจะเก็บแล้วสุ่มไก่ ซื้อมาใส่ไก่แต่ใส่ผัก ส่วนประโยชน์นั้นอยู่ที่แมวล้วนๆเลย บ้านเรานี้ลงทุนอะไรแปลกๆ ไป และตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมา เปิดคลิปมาด้วยเหมือนงงและอะไรอยู่ในคุเหลือง ไม่ใช่สังฆทานแต่อย่างใด นั่นเป็นลูกไก่ แต่ถังนะเอามาจากวัดจริง ลูกไก่แม่ไม่เลี้ยง โดนไก่จิกจนหัวบาด ไอ้ค่อนข้างให้ความสนใจ สงสัยอยากจะเป็นพี่เลี้ยงเขาเหรอ มันจะโตจริงไหมเนี่ย ไม่ใช่มันจะไปโตในท้องเราหรือ ฝากมาติดตามต่อพรุ่งนี้ วันนี้ไปแล้วนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย เฮ้อ